走进泰国消费者的心中。稍后呢，我们将了解这次活动最细节和特别的地方，还有它与未来世界的理念。最重要的就是，我们将一起开启 U D 品牌和 U D 的 A P P。วันนี้นะคะต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราอย่างเป็นทางการ
ประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ ถ้าขาดความสนับสนุนจากท่านนะครับ จากตัวจากแขกผู้นำแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพที่นั่งอยู่ทุกท่านนะครับ ผมก็และทางฝ่ายบริหารรวมทั้งพนักงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางแขกผู้นำมีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านที่นี่นะฮะจะให้การสนับสนุนทาง Haier นะฮะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะฮะแล้วก็เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
โลกนะฮะมา สิบสาม ปีติดต่อกันนะครับ ขอให้ทุกคนตบมือให้ Haier ตรงนี้หน่อยนะฮะแล้วก็ไม่เคยหยุดที่จะคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อมาตอบสนองให้กับผู้บริโภคนะครับผมอย่างเช่นแอป ยู ดี ที่จะเปิดตัวกันในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างตอบโจทย์ผู้บริโภคมากๆนะครับผมเพราะว่า ลูกค้าหลายๆท่านนะครับต้องการที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ว่ายังไม่อยากที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยนอกจากมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ต้องการซื้อไปใช้ในบ้านแล้ว ยังมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไปทำธุรกิจ
Be smart Be smart smart Live life smarter
แอป Haier ด้วยนะครับผมปีนี้เราก็มีทำเอ่อเรียกว่าสื่อโฆษณาค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อ ที วี ซี นะครับสื่อ out of home นะครับผมบิลบอร์ดนะฮะหรือว่าอย่างเช่นบนรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้า Haier วิ่งคู่มากับหน้าผมนะฮะก็ดูแล้วก็ทักทายกันได้
รู้สึกยังไงเวลาเห็นหน้าตัวเองอยู่ใน บี ที เอส ผ่านไปแบบเนี้ย
ก็เป็นเขินนิดนึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัวเองนะแต่ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะครับผมก็ฝากสื่อโฆษณาของ Haier ไว้ด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมครับผมเอ่อ Haier TikTok Challenge นะฮะตอนนี้กำลังฮิตฮอตมากๆ
อืม ต้องทำยังไงอะคะ Haier TikTok Challenge เนี่ย
TikTok ง่ายมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า นี้ครับถึง สิบเจ็ดเมษายนนะฮะก็จะให้เข้าไปขยับร่างกายเต้นกันเล็กน้อยนะฮะก็ใครก็ตามที่
ค่ะ
ชอบเล่น TikTok หรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดงที่บ้านเนี่ยก็ชวนเด็กๆมาเล่น Challenge กันได้นะครับลุ้นของรางวัลมากมายเลยนะฮะก็ไปติดตามได้ครับนอกจากนี้ยังมีสื่อโซเชียลของทาง Haier
และนี่คือ ยู ดี Live Well Smarter Greetings from the Smart Future กับการเปิดโลกแห่งอนาคตใหม่